อย่าเพิ่งเกินพี่ดูแบบว่ามันมีอะไรบ้างมีก้ารอะไรบ้างไม่ได้ไม่ได้ข้ามินี้ดังมันแปลกขอเพื่อนเลยมันน่าจะมีอะไรอยู่อ่ะไม่ได้เป็นตู้หลักๆเป็นตู้ไอ้ที่ร้อนมันขึ้นไอ้ร้อนมันร้อนจริงจริง วาดสิวาต้อหักกันจอยคนมาสกิดตัวีเรือรน้อยหักตัวลายป้องกอนสุดใจม่ซอยจะมอบต้องแล้วอ๋อตีกอนแล้วไม่มีคนจบเฮ้ยลอดข้างนั้นหน่อยซำ เจงเอ้ยถูกะไดนเป็นกดนยังสีแต่หาเหตุบลดับก็ดีอับไอายขหนาประชาชนเขาเขาซาบดบานวดเนี่ยงวับเมื่อไปรักกันเจงในขากันบลูกโอ้ยพ่อผมเ่ได้ไดฮะฮ๋ยวก็ยังวันได้หนิุูกใจสมเนียงบ่คอยได้เรด้นโอ้ยผมเป็นใดรักที่ใบคนฟังมึงอาจารย์ออสบอกว่าถ้ามึงติดบุ ทํารายร่างกายหรือว่าขาคนตายกุสิบอายใทยเลยนี่มึงติดคุกงอนมึงไปรักกางเกงใหมครับแต่ลารมณ์มันแย่งเสียงหน่อยว่าดื่มด้วยกันตรงนี้บนข้อด้วยกัมันเกล่ยวมากต่อเพราะสามสองหนึ่งแอ็ชั่นถ้ามึงติดคุกอ่ะย้อนมาไปขาคนตีคนพอสิบวจมเหมือนชักหน่อยเลยอันนี้เป็นหยังกึนนี่ขอหา มาแล้วกันเกงไม่เขามันบอด้ลัก่ะยุก็ข่อยนี่มันปิวมากเขามันรักฐานมันหินเดีนนัมันปิวมาก็จะปิวโขดใส่มือครับมันปิวอัดหนามันฟังกันไม่ได้ตัวมันมันจะน้อยใจไปเลยรักฐานมันข่ามืออยู่เนาะมันปิว การตู ah. ้แก่งหมดแล้วสบายใจโว้ยสบายใจเว้ยยู <t <t ้วูว้ยว้วู้วู้้วู้ลู้ด้ว้ว้วู้วไ้ว ได้ยินไหมเข้าไหมเข้าเข้าเปิดมันด้วยไม่ไม่เฮ้ยตามาแบบนั้นได้โอ้ยมากอนมันเป็นอะไรออกมาคุยกันดูสิบหอฟังมือนันแหละตง่งเก่งมายเลยตาค่อยไไหนตาค่อยมีแบบนี้เกงเน่ยมันมาก่อนก็จะมาก่อ ไม่คัคือโรคิแต่ไม่เลยเพราะกนัอบเมันจะปีเนี่ยีฟก็ปีแล้วก็เกงในตัวนี่หัวแห้งว่าทันทวะหัวแห้งหักแห้งลูกพาก้ยเขาจะมันก็เอาเสือในไปนำเติมบอกห่ยบริษทกางเกงในเฮ้ยจะเป็นตบงอยู่หอกเนาะสิปีนี้มีราขึ้นไหมไม่เจ้าเแล้วอกไปเจ้าไนีแจ้งความบารออยากได้กันย ผมต้องไปประกันตัวมันไม่ใช่ <laughs> อันนี้เริ่มแรกไม่เกี่ยวกัน oh, <okay. S 2> เอาเล่นตามที่บอกจะ <Okay, okay. S 2> ได้ไม่มงง uh huh. หนูไปแจ้งข้อไวแล้ว uh huh. แค่บอกว่าอันนี้หนูบอกคุณยัยไหนก่อน uh huh. ให้บอกพวกำน่นไหนก่อน uh huh. แต่หนูไปแจ้งข้อไว้แล้ว uh huh. ถามมาถึงน้ำทัำ้งหมดนะแล้วแม่นั่งกอดใจลูกอ่ะพี่เก่งฉ<ด>ากนี้แสดงเป็น,น,ดนกดโทรฟังอันดับแรกฟังไม่รับทำเป็นยิงไลน์ไม่อ่านทำเป็นยิงเฟซทำเป็นร้อรน,นใจแล้วก็ทำเป็นมองซา้ายมองาหรือว่าส่งยาวส่งสติ๊กเกอร์ยาวสติ๊กเกอร์ไปสักสี่ห้าตัวพี่ ก็กระเทนนี้พิมพ์ป้าไซป้ายขอโทษเราก็อยากไปกดอ่านนะเราอะกระเทนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวชื่เสียงไม่อ่านไม่อ่านไม่อ่านยังไม่ต้องอ่านเดี๋ยรากระส่งไปไหมพี่ชายหนูแนนค่ะอ่านเลยอ่นต่อเฟซไอ้เนี้ยนางเอกอย่าอ่านนะแม่ต่อเฟซไอเนี้ยแล้วทำหน้าส่งสติ๊กเกอร์เสียใจของโลก ที่นี้กดโทรออกครับ